ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกหม่องทุกบอลทุกเพจทุกวัย ทุกสาขาทุกอาชีพที่กำลังติดตามรับชมคลิปของอนันต์ออนทัวร์อยู่ในขณะนี้นะครับเนาะ ครับวันนี้อนันต์ทัวร์กับภาพพ่อแม่เอ๋ยน้องผู้อยากได้งัวไปเลี้ยงผู้หางัวไปเลี้ยงนะครับเนาะ หาวันพอซอกบ่อนเห็นหรือเห็นแล้วพันมัก ครับมื้อนี้พามาเบิ่งงัวพ่อสมปองนะครับเนาะเอาพิกัดบ้านดอนแดงนะครับเนาะตำบลสำโรง อำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นครับเส้นทางไปสะดวกมากงานครับ อยู่บ้านเล่าก็ติดอยู่ถนนเส้นทางติดกับเส้นทางบ้านไอ้ หนองสองห้องบ้านไผ่นะครับเนาะ พี่น้องก็สามารถเข้ามาเยี่ยมมาชมมาเรียกซื้อเรียกหาได้ซุมือเว้นนะครับเนาะ เอามานี่ว่าพอสมปองนี่มีหลายไส้หลายสีครับบาทเนี่ย น้อยๆก็มีใหญ่ๆก็มีนะครับเนาะ บัดนี้ไปเบิ่งราคาน้ำกันนะครับว่า ราคาสิเป็นตาหักเป็นตาสั่งบอนะครับเนาะเบิ่งตัวอะไรเป็นตามักขันมักแล้วกับเบอร์ ผมขึ้นไปทาเด้อครับเบอร์พอสมปองผมขึ้นไปทาแล้วขันมักแล้วโทรมาหาเพิ่นเลยนะครับเนาะนี่ไปหาเล่าเลยนะครับเนาะ นี่ครับสวัสดีครับพ่อปองครับ
สวัสดีครับ
ครับ มื้อนี้สิ มีจะโคมจะคู่ครับมื้อนี้
มี สามโค้มกับน้อยหนึ่ง
โอ้สามโคมกับหน่อยนึงเอาแม่แม่ใหญ่เด้อกัน
อ่า แม่ใหญ่ว่าเดี๋ยวไปแต่เฮ็ดแม่บอกจากแม่
โอ้บ่ขาย
เออ
โอ้แม่นี่เพิ่นจงไว้เลยวะ
มันหาเดือนแล้ว
ใหญ่สุดครับมื้อนี้จังงามจังใหญ่ พาเบิ่งหมดก่อนเนาะ
ก็ไทยเพิ่นเบิ่งคือเก่าล่ะแต่ว่าบ่คันขาย
บ่ขาย เออ เอาเอาเอาโคมนี้ก่อนนะพ่อปองเนาะ
เอาโคมนี่ละสี่หมื่นเก้าเนี่ย
โคมนี่สี่หมื่นเก้า
เพิ่นว่าแม่มันเซิงมาได้สองเดือนแล้ว
ลูกเพศแม่
อ่า
โคมแม่ลูกลูกแม่นะครับสี่หมื่นเก้าแม่ท้องในสองเดือนแล้ว
เพิ่นว่าสองเดือนแล้วว่านะว่าเว้าไปตามเพิ่นเนาะมันก็สิแม่นแบบว่าลูกมันก็สิสี่เดือนห้าเดือนไปแล้ว
อืม อ่าครับ โอ้ ลูกแขนอันตั้นพี่น้องมาเนี่ย
แม่ก็แขน
ลูกไหนมาเลยครับตัวนี้
ลูกแรกมัน
ลูกแรกในท้องตัวที่สองขันติดเนาะ
อ่า
ลูกแรกเป็นลูกเพียรเมียด้วยครับนี่อุ้ยมองแขน แขนผสม
สี่หมื่นเก้าพันอ่านี่นางน้อยนี่สองหมื่นหกพันหาอยู่น้ำกันเนี่ยผู้ใดได้ไปน้ำกันก็โยกชุดเลยเนี่ย
โอ้นี่สองหมื่น
เออสองหมื่นหกพันหาอีเท่าน้อยน่ะ
โอ้เท่าน้อยสองหมื่นหกพันห้า
ขายแม่มันไปมันเหมือนบ่พ่อมันเอาแต่แม่มัน
ท่านถึงกัน เจ็ดเดือนแปดเดือนไปนี่
วายว่าสิไปหักที่เขาหาเดือน
โอ้งวดสิเขาหาเดือน
บ่ท่านถึงทำ สี่เดือนตัวกลัว
อ่ะ พี่น้องสามโตนี่ พามาเบิ่งหม่องดีหม่องเด่นหม่องงามเพิ่นบ่โทษบ่ติดบ่ธรรมดาเด้ครับนี่ไทยนี่ติดโพดพุ่นเด้พุ่นน่ะ
ไทย ใจติดโบนแล้วก็นิสัยดี
สูงบ่ทันถึงร้อยสามสิบหรอกเนาะ
บ่เดี๋ยวตามงัวไทยบ้านเฮานี่ละ
บ่ถึงร้อยสามสิบ เป็นงัวบ้านๆนะครับ
บ่ได้วัดดอกบ่ได้วัดพอมันเป็นงัวไทยบ้านราคาตำนี้บ่วัดเนาะ
แต่ว่ามันหันแขนดีว่ะ แขนพันสมห่อละห้าสิบพุ่นแล้วเนี่ยพุ่นนะ
เออ
แขนอันตั้น
สี่หมื่นเก้าเนาะตัวละสองหมื่นน้อยๆ
ตัวละสองหมื่นกว่าน้อยๆ ตัวนั้นก็สองหมื่นเนาะ
สองหมื่นหกพันหาตัวเท่านั่นน่ะ
ตัวเท่าๆนี่สองหมื่นหกพันหาพี่น้องมักตัวใดบาทเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว อย่าไปกวนกัน
โอ้กินหาดีแท้นี่แม่ ตัวนี้
ไปพุ่นไปพุ่น
ใส่กำไรขามา เครื่องแดงตัวนั้นตัวนั้นเครื่องแดง
เฮ้ยงามพร้อมมันเท่าหน่อยตัวเพิ่นเงินบ่พอถือได้เพิ่นบ่เอาได้เอาแม่มัน
อืมแต่ว่าคู่นี้ครับงามงามคู่นี้ คู่แม่ลูกนี่โอ้แขนดีทุนออกสีเหลืองเหลืองแดงๆจักหน่อยเนาะ บัดนี้คู่ต่อมาโคมต่อมาครับใหญ่ขึ้นมาดิบัดนี้
เอาเลยเท่าโบนเนี่ยเอาเนี่ย
อันนี้เท่าโบดครับบัดนี้
อ่า
แม่ขอบหูดำขอบตาดำ
หลังแดง
คุยหลังดำแดงแดงเครื่องเพชรเป็นดำบ่
เออ ดำ ลูกก็หูดำหีดำเบิด้
โอ
นี่หกหมื่นเก้านี่
เครื่องเพชรดำ
ลูกได้ประมาณ เบิดเพิ่นว่าเบิ้นถึงสองเดือนเด้
ลูกตัวนี้
อืม
บัดนี้แม่ท้องว่างอยู่เนาะ
แม่ท้องว่างเพิ่นว่าลูกได้เดือนสิเข้าสองเดือนแต่ว่าถึงว่าท่านได้มือเอามา
อืม ครับแม่ขาวโบดเท่าโบดเนาะ ลูกแดงจึงคืงครับนี่
มันเป็นง่วนเพิ่นปล่อยไว้ในสวน
ลูกประมาณสองเดือน เออ
ในสวนเข้ามาบ่
ครับ
สวนเข้ามาลูกชายว่ามันสวนมาเชงเมื่อวานมันมา
อืม
มันว่าเชงเกินไปมันปาดเอาเมามาใส่
เอาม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 าใส่แทน
เออมันว่ามันเชงมันเชงคือบ่นั่นง่ายเข้าเอาแต่ดอกมันเรียกจำกัดว่าสวนแบบไหนมันว่าสวนมือมาเนี่ย
อืม ตัวนี้ คือแม่นพ่อบ้านๆอยู่แล้วเนาะ
พอบ้านแต่ว่างามเด้
เอออ่ะพี่น้อง ส่งแม่เพิ่นก็สูงอยู่ร้อยสี่สิบแล้วเนาะ
อ่า
ประมาณนี้แหละครับ
ที่สิบได้อยู่
สี่สิบบวกเนาะ
ที่สิบนี่ละ
อืม บัดนี้แข้งขาดีเขาทาเล็บ
ดีเบิด
บ่มีปัญหาเนาะครับเล็บเนาะ มึงพวกหนอกพวกนมเต้าหนอกเต้านม นั่นครับโอ้เต้านมดีดี
ดีอยู่
บ่มีติงเรื่องกับเห็นมาครับยาวอยู่
ว่านี่คันคันอัน
ลูกแม่สีแดง
ได้กินอัน หญ้าจักน้อยนี่หนาตึ๊บขึ้นนี่ดูดีกว่านี้เองว่ะ
โอ้นมชัดๆเลยเด้อนมชัดดีเนาะ ปูนครับนมชัดเจนดี
นี่ลูกเพิ่นนี่ลูกเพิ่น
ลูกสาวลูกแรกข้างลูกไดนอตัวนี้เนาะ
ลูกแรกลูกแรก
ลูกแรกบ่
อ่า
อืมเป็นงัวลูกแรก ลูกต่อไปตัวที่สองหนังหนาพอสมควรเติบอยู่ไหมนี่อ่ะพี่น้องนี่ครบที่สองราคาอยู่เท่าไหร่ก็ครับ
หกหมื่นเก้า
หกหมื่นเก้าพันอ่าพี่น้องโคมหนึ่งโคมสอง
สดดีได้สดได้ สวยว่ะ
นมดีนมดีเนาะแม่นี่
อ่า มาโซนโซนบ่เป็น <laughs> โง่ อ่า
บัดนี้ไปเบิ่งโคม ประเภทแดงจึงคืนครับบัดนี้
เดี๋ยวไปเอาใบก่อนไปใบหลอดก่อน
แดงแสบตา
ลืม
ลูกแม่
ท้ายไปหลอดไปเอาใบหลอดก่อน
หนังหนาอะนะ เนาะครับเนาะโอ้ ซึ่งแม่ทงรวบทงลูกสวมกำไรขามายางโก้ครับ แม่เพิ่นคุยหลังดำๆลูกสาวโอ้หนาครับหนังหนาเมืองข้อครับข้อ
แม่ทับแล้วเด้อ แม่ทับแล้วเอาใบก่อน
เล็บดีแม่กระทับแล้วพะนะพะนะ ไปเอาใบอยู่นะครับไปเอาใบอยู่เอา <coughs> ชมความงามเพิ่นฐานนะครับนี่นี่ชมความงามของลูกเพิ่นฐานเนาะ เป็นลูกพ่อใดเนาะเนาะมันแดงครับเสียหน่อยเนาะ ครับมือนี่มีโคมแดงๆโคมขาวๆโคมเหลืองๆโคมไทยบ้าน นะครับเนาะนี่แม่แดงไง อ่ะ ถามเบิ่งใบนะครับว่าเพิ่นเป็นลูกพ่อใดเนาะครับ
ไอ้ แม่บอกให้เพิ่นเบิ่งน้ำนี่แม่บอก ร้อยสามสิบห้าแท้อยู่แม่นี่
แม่แม่ใหญ่บ่
ร้อยสามห้าบวก
โอ้ให้ลูกงามเนาะโอ้นมดีเถอะป่ะ
สามห้าบวก
เบิ่งเต้านมมันครับพุ่นคัด น้ำนมคือสิไหล ลูกแดงจึงคือเอ้าบ่มามีใบเลยครับบัดนี้ มาเบิ่งใบเกิดใบทับเพิ่นเนาะครับเนาะ
มึงดูเงาหาง เบิ่งเงา
เอาครับใบมาแล้วนะครับเนาะนี่ครับ แม่เพิ่นทับ เอฟ เค เค เอฟ สามหนึ่งเนาะครับเนาะนี่
อ่า
เค เอฟ สามหนึ่งเอามือทับเพิ่นสิบสองสิงหาหกสี่ครับ กำหนดคลอดไว้สองมิถุนายนหกห้าอ่าปีหน้าเด้อครับนี่แม่นี่ ส่วนลูกกัน ใบไม่อยู่แต่บ่ได้มานำ
เอาให้ผิดวะ
อืม
มาอยู่ใบให้ผิดวะ
เพิ่นเอาให้ผิดนะครับ
มาใบผิดวะ
แต่มีใบอยู่เด้อครับ
มันมีสามใบเนาะ
กาสีโทรเอาใบมาเนาะ
เออ
จังค่อยโทรเอาใบใหม่เพิ่นเด้อครับเด้อ แม่นี่มีพอเด้อครับนี่ พอเลือดร้อยเด้อครับตัวนี้
แต่ว่าลูกมึงได้แท้หรอ
บานี้ใบบานี้มันสับสนกันเพิ่นว่า
เรียกเอาไหม
อืมจังคอยสิโทรไปเอาใบน้ำเจ้าของเล่าใหม่ว่าสั่นเด้ จักบาทครับโคมนี่เนี่ยงามงามงามแดงแดงงามงามนี่
เก้าหมื่นสี่
เก้าหมื่นสี่พันโอ้ลูกสุดยอดเลยครับ
หยิบใบให้ว่าไม่ได้เบิ้งเท่านี้เนาะ
ลูกนี่พี่น้องโทรมาถามเอาเด้อครับว่าลูกพ่อใดเพราะว่า เพิ่นสิโทรไปเอาใบอยู่โทรไปถามเอาเนาะพี่น้องเนาะ
เราให้มาผิด
อืมเพิ่นให้ใบมาบ่ถือคันไปให้แม่มาบ่ถือคันมาว่ามันก็สิดราม่ากันเนาะ
แมน
ต้องเอาใบมันถึกๆเลยครับมาว่ากัน
เอาใบมันถึงเลยแต่ว่ามีล้านเปอร์เซ็นต์ใบเนี่ย
อืมใบนี้มีล้านเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวฮู้พี่น้องเบิ่งแล้ว
อ่า
พอป้องว่าแม่งามๆเนี่ย พ่อใดจะค่อยโทรมาถามเรา
อ่า
เราสิโทรไปขึ้นนี่ล่ะพ่อปองสิโทรไปถามมาขึ้นนี่ ให้เพิ่นส่งมาให้นะครับเนาะ
แมน
ส่วนพี่น้องในเบิ่งก็ เพิ่นส่งมาให้เรียบร้อยแล้วล่ะ ประเภทหนังหนาย่นครับลูกใส่กำไลขาวลูก สี่เดือนนั่นบ่ครับเนี่ย
สี่เดือนกว่าแล้วว่ะ
เจ้าของเก่าว่าสี่เดือนนะครับหนังหนาย่นย่นเล่นพี่น้องเนาะ
เนี่ยเอาใบให้มันมีสามใบตัวกับบ่เบิ่งน้ำละว่างอยู่สามใบแล้วหยิบให้มาเลยเนาะ
พี่น้องมาเบิ่งเอาตัวจริงเด้อครับนี่ อืม
มันว่างอยู่น้ำกันสามใบเด้ที่มันใบนี่ละว่าว่าเอาให้บ่ได้เบิ่งแล้วย่ำคืนเลย
ครับ ก็สิเล่าให้ผิดละบ่แม่นผมว่าบ่แม่น
มันย่ำคืนนะผมก็บ่ได้เบิ่งกัน
อืม เออเป็นยามคืนเอาจังค่อยโทรเอาไหมเนาะ
มันเป็นหยัง
เอาครับมองเด่น
บ่ได้เห็นตรงว่ะ
มองดังมองดี แม่เพิ่นเป็นนี่ครับเขาท่าได้ทรงดีทรงงามอ่างดีนมดี
บ่ให้ลูกอยากกินนมเลยเด้
ทรงลูกดี ฮะ
เตะลูกเด้น่ะขนาดได้สองรอบอ่ะ
บ่แม่นเพิ่นขึ้นแล้วบ่
บ่มันได้สองรอบกว่าแล้วเนี่ย ขึ้นยังไง
โอ้น บ่แม่นเพิ่นติดแล้วติ
แต่ทีตัวบ่อยากให้กินเด้เตะกินเนี่ยมิแต่เตะแต่ว่าหักลูกคักน่ะ
เนาะ เนี่ยครับ เค เอฟ สามหนึ่งเด้อครับนี่ในท้องเนี่ย
ห่วงลูกว่าถ้าลูกออกห่างบ่ได้แต่ว่าอยากอยากเตะแล้ว
นี่ เค เอฟ สามหนึ่งครับนี่ แต่ว่าอ่างดีมั้ยเนาะสีนี่แดงจัดแล้วนะครับเนาะ
เนี่ยจัดเลยล่ะ
สีนี่แดงจัดจ้านเลยเด้พี่น้องโอ้ครับ
เป๊ปซี่มึงนอนยัง ลูกโชว์ ลูกขึ้นโชว์ให้พี่น้องมึงรู้มึงอย่านอน
เอาพี่น้องมักแดงแดง
พูดนี่เป๊ปซี่อ่ะ
มัก มักแดงแดงมักมักดูงาม
โชว์ไว้ดูแม่บอกอ่ะนั่นล่ะ ไว้จากแม่ได้ไหม มาขายดอกแม่นี่เดี๋ยวไว้แต่เบิ้ง เบิ้งลูกมัน
เอาเบิ่งรอบๆนะพี่น้องเนาะโอ้ แม่นี่เขาท่าครับการทรงลูกลำตัวก็สวย ลูกงามครับ อันนี้แม่นี่เพิ่นเอามาโชว์ซื้อดอก
บ่ท่านขายดอกแม่นี่
บอท่านได้ขาย
จงไว้
นี่บักร้อยหกสิบกว่าได้ครับแม่นี่
จงไว้แต่เบิ้งลูกมันวะ
นม โอ้แดงคักแดงเนี่ย
ห้าเดือนแล้ว
ช่วงนี้ช่วงท้ายช่วงแรกนี่สีสันอาจสิบ่ดีปานใด พี่น้องสีสันอาจสิบ่ดีเพราะว่ามัน
ถ้าเราประกันความสีดี
มันบ่แดด ถ้าแม่นแดดเนี่ยโอ้ยคักเลยครับบ่ว่าสิเป็นแม่ลูก นมคัดตัวเด้นี่
มันบ่ให้กินแล้วมันเตะแล้ว
ผ่านสองรอบแล้วเพิ่นว่า นี่ลูกสาว
สองรอบกลัวแล้ว
โอ้ลูกสาวงามดีเนาะตัวนี้เนาะ
แมน
อ่ะครับพี่น้องเห็นมักแม่ใดครับ มักแม่ใดโค้มใดเด้อครับเนี่ย
มึงอีน้อยนี่งามเลยนี่
สามโค้มกับอีกแม่สาวน้อยแม่หนึ่ง
อีน้อยม่อนแม่สาว
ตัวนี้ตัวนี้
เฮ้ยอีน้อยเนี่ย
แม่น้อย
สองหมื่นหกพันหาเนี่ย
สองหมื่นพันอายุ
เอาไปน้ำกันกับแม่ทีเก่าล้นเนี่ย
เออ โกอยู่เด้เนาะ
เป็นแต่ใหญ่เป็นแต่เนื้อหนังดีนะ
อืม
เนาะ
ครับครับ แม่โค้มนี่สี่สิบเก้าครับนี่ อันนี้สี่หมื่นเก้าเด้อครับนี่ อันขาวๆไทยก่อน
หกหมื่นเก้า
หกหมื่นเก้า
แม่โบด
อันนี้เก้าหมื่นเก้าบ่
เก้าหมื่นสี่
เก้าหมื่นสี่นี่แดง แต่ใหญ่ๆนั่นบ่ว่า
บ่ท่านว่าว่าจะเป็นแม่บอกกับแม่เนี่ย
ใหญ่คักใหญ่เนี่ยนะแดงคักแดงเนี่ยนะ อ่ะบัดนี้
ห้าเดือนแล้ว
พี่น้องขอบุญขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านทุกคนเด้อครับที่เขามาติดตามรับชม คลิปอันนั้นทั่วครับมื้อนี้มีตัวมักบ่ข้อมูลใดบ่ถูกบ่ตรงก็ค่อยโทรถามพอสมปองกันเด้อครับเด้อ
แต่ว่ามีล้านเปอร์เซ็นต์ละใบนั่นพอเรามีสามใบแล้วมันไปยังขึ้นหยิบเอาเลยเนาะ
เอออ่ะ ขันแม่ลูกนี่ก็ลูกเพิ่นน่ะมีใบ เกิดนะครับ แล้วค่อยโทรมาถามเอาเพราะว่าเพิ่นสิโทรถามเอาขึ้นนี่ล่ะ
เอาอีหลายอ่ะ
นี่ครับ
พอว่าตะมือมาพอท่านเบิ้งหอดใบเนาะ
อืม
บ่ท่านเบิ้งหอดใบ
ผมเบิ่งแล้วมันบ่ถูกต้องครับมันบ่ถูกต้องเลยสิโทรเอาใหม่เอาครับ ฝากกดติดตามกด รูปกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน ให้อันนั้นนั้นทั่วไม่ได้เพียงเด้อคลิปใดออกใบใหม่ก็สิได้เบิ่งก่อนหมู่เบิ่งทันหมู่เนาะ สิบ่ได้พลาดคลิปใดออกใหม่ไหมนะครับเนาะ ครับ พอกันคลิปหน้าคลิปใหม่เนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้อันนั้นทั่วกับพอสมปองครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ